สวัสดียามเช้าๆครับท่านผู้ชม วันนี้มาเล่นมาแม่น้ำกัน มากับไกด์ออฟ <laughs> มาลองดูกันครับว่าเช้านี้เราจะได้ตัวไหม โอ้โห เส้นทาง <laughs> มาลองดูกันครับ เขาสาย ยู แอล ผมไม่มี ยู แอล กับเขา โอเคครับ มา เดี๋ยวตกปลากันดีกว่า มันขึ้นตรงนู้นเหรอพี่ อุ้ยเฮียของจริงว่ะ อุ้ย พี่ออฟโดนแล้วครับ พี่ออฟโดนแล้ว โอ้พี่ออฟโดนแล้วครับ โอ้โห ของจริงครับ
ตัวแค่นี้
อื้อหือน้าออฟโดนแล้วครับ
ไหนจับหางพี่
ระวังนะพี่ระวังหลุด
จับหางจับหาง
โอ้โหพี่ออฟโดนแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โห ไกด์พาโดน อื้อหือ
มันเล็กอะ
โอ้โห ของจริงเลยโอ้โห แน่นอนจริงๆเลยอะ โอ้โห เป็นไงครับพี่อ๊อฟ <laughs> สุดยอดจริงๆครีมให้มีครีมให้มี
พี่ขึ้นไปเอาครีมมัน
โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาครับ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โดนครับท่านผู้ชมโอ้โห กัดริมฝั่งเลย พี่ออฟโดน หลุดหลุดหลุด โดนกัด อยู่แล้ว โดนแล้วครับอุ้ยหลุด What? What the fuck? เฮ้ย เปิด สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาอยู่กันที่ แม่น้ำอีกแล้ว ยามเช้าๆเลย หลังจากที่เมื่อวานทำหลุดไปสองตัววันนี้มาแก้แค้นครับ มาเดี๋ยวมาลองตกปลากันดีกว่า เช้ามากเลยหนาว โอเคครับมาตกปลากัน เฮ้ย อุ้ยโอ้โห อยู่เลยครับ เหยื่อตกโดนเลยโอ้โห โอ้โห โดนแล้วครับ แม่เหยื่อตกโดนเลยครับตัวนี้ โอ้โหไม่คิดว่าจะโดน โอ้โห โอ้โห โดนแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวตกน้ำโดนเลยครับ โอ้โหมาแล้วครับเทโพ อย่าหลุดครับ โอ้โห โดนแล้วครับ โอ้โห เทโพครับ เทโพแม่น้ำ โอ้โห ได้มาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห โดนนะครับเทโพโอ้โห ไม้เดียวจบเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมโอเคครับเดี๋ยวทำการปลดครับตอนนี้ มาครับเดี๋ยวเราลองดูแถว ใต้สะพานหน่อย ท้ายน้ำท้ายน้ำ ตรงวังนี้จะมีปลาไหมเนี่ย แต่เมื่อวานโดนครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้โหโอ้โหตัวนี้ ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ โอ้โหหลุดครับ เฮ้ยไม่หลุดครับมันย้อนนะมันย้อน โอ้โห ตัวนี้นี่ไซส์นี่ สวยเลยครับ โอ้โห มันพันครับมันพัน โอ้โหมันสู้ด้วย โอ้โห ตัวนี้ โอ้โหอย่าเนี่ย ตัวนี้ครับ โอ้โห จัดว่า เด็ดดวงจริงๆครับตัวนี้ โอ้โหสุดยอดครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการเอาขึ้นก่อน ก็โอเคครับวันนี้สนุกครับเล่นแค่ปลาช่วงเช้าๆนะครับเทโพจะกัดดีตอนเช้านะครับ แต่สายนี่ผมเคยมาลองแล้วมันไม่ค่อยกัด ก็เลยคิดว่าได้สองตัวแล้วกลับบ้านกันดีกว่า โอ้โหสุดเหนื่อยครับตอนนี้ถึงรถแล้ว เหนื่อยจริงๆไม่ได้เยอะปลาเหนื่อยนะครับเดินเหนื่อยมาก โอเคครับไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งคลิปเตือนของเรา โอเคครับผม ไป ยังไงก็สวัสดีครับเหนื่อยมาก